สวัสดีครับกลับพบกับคลิปแนะนำการใช้งานโปรแกรม Cinema โฟร์ดี นะครับของ Nexthome Studio นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่อยากจะสร้างภาพ Environment นะเป็น HDRI นะครับ HDRI คืออะไรนะครับ HDRI ก็คือภาพบรรยากาศ Environment รอบๆนะครับ เป็นลักษณะ สามร้อยหกสิบ องศานะ รอบตัวนะครับ เหมือนเราถ่ายด้วย GoPro Max อะไรอย่างนั้นนะ มันก็จะเป็นภาพออกมาเป็นลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็ยืดออกมานะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะ เว็บนะครับสำหรับใช้งาน HDR นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะ HDRI Heaven นะครับ โอเค มันก็จะเขาจะมีหลายๆคนเนาะ เราก็สามารถนะครับ สนับสนุนเว็บเขาได้นะครับ อ่า แล้วก็ลองดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค ปึ๊บนะ แล้วก็จะเป็น HDRI นะ ลอง search ดูนะ นี่นะครับ ก็จะมีนะ เป็นหลายๆอย่างนะ จะเป็นสตูดิโอนะครับ ห้องนอนนะครับ เราก็สามารถทำได้นะ Infinity Lamp นะ แต่อันนี้เดี๋ยวผมอาจจะเป็นตัวกลางคืนแล้วกันนะ อ่าเป็นอย่างนี้นะ เป็นภาพนะ ผมอาจจะเลือกสักภาพหนึ่งนะ เอาตัวไหนดีนะ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ เอาตัวนี้นะ แล้วก็ผมก็จะปึ๊บนะ คลิกนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จากนั้นผมก็จะโหลดมานะครับ อ่า ผมขอโหลดตัวนี้แล้วกันนะ ไม่ได้ละเอียดมากนะ เอาตัวนี้ดีกว่า สอง เค นะครับ ประมาณ สอง เค ก็ได้เป็น Full เอช ดี เนาะ ใกล้เคียง Full เอช ดี ใกล้เคียง เวลา render Full เอช ดี จะได้ชัดหน่อยหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ save นะ บันทึกนะครับ กด save นะครับ ทีนี้เราก็จะโหลดมาเนาะ มันก็จะอยู่ที่ในดาวน์โหลดนี้นะครับ ผมอาจจะ Copy อย่างนี้นะ อ่า แล้วไปวางไว้ที่ที่ใดที่หนึ่งที่เราเก็บนะครับ โอเค ผมอยู่นี้ผมจะใส่ไว้ที่รูปภาพนะครับ เพจวางไว้เนาะ โอเค จากนั้นนะครับ วิธีการเริ่มนะครับ ก็เราจะสร้าง sky ขึ้นมานะครับ จากนั้นใส่ ดับเบิลคลิกที่ตรง Object Manager นี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ ปึ๊บนะครับ โอเค เอาอีกแล้วใส่เข้าไปที่ sky นะครับ จากนั้นนะครับ ดับเบิลคลิกตัว Object ขึ้นมานะครับ เห็นว่าตอนนี้นะจะติ๊กมันจะติ๊กอยู่ที่ Color กับตัว Reflected นะครับ ก็เอาออกทั้งสองตัวเลยนะ ทีนี้เรามาดูที่ Luminance นะครับ ปรับนั้นนะ เราอาจจะปรับเป็นสัก สี่ร้อย นะครับ อ่า นะครับ มานะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ Texture นะครับ เรา browse นะครับ แล้วเราก็หาตัว texture เมื่อกี้ที่เราวางไว้นะ ก็อาจจะเป็นที่รูปภาพนี้นะครับ นี่ เมื่อกี้เราดูซิว่ารูปภาพเราเซฟเป็นอะไรเนาะ นี่นะ H A N นะครับ แล้วก็หานะ ตัวนี้นะ แล้วก็คลิกนะครับ แล้วก็ yes นะครับ นี่ ทีนี้นะ ภาพก็จะวางไปแล้วนะ เราลอง preview เรน preview ดูก่อนนะ คร่าวๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แสงมันก็จะสว่างส่องมาอย่างนี้นะ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เราก็ที่มาที่ตัวติ๊กแรก luminance ครับ ติ๊กตรงนี้นะ area light นะครับ โอเค ลองดูซิว่าเป็นไงนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ จะออกมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราทำไงนะ เราก็จะอาจจะใส่ material นะครับ อันดับแรกนะ ผมจะใส่วงกลมก่อนนะ ตัวนี้ผมอาจจะเป็นตัวเงานะครับ อ่า เอาโทษอ่าถูกละเงาเนี่ยเอาละเป็นเป็นแบบสะท้อนเนาะ ผมอาจจะ add นะ เข้าไปนะครับ โอเค อาจจะเป็นตัว จี จี เอ็กซ์ นะครับ อ่า เป็นเหมือนลบโลหะนะ นี่เบลอนิดนึงนะ ดูประมาณนี้นะครับ โอเคอาจจะเบาน้อยหน่อยนะครับ อ่ะ เอาเลยกันคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ เอาง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวตัวนี้นะ ตัวหนึ่งนะครับ ผมอาจจะเป็นสีนะ เป็นสีอ่าเป็นสีอะไรดี สีแดงนะ สีแดงแล้วกันนะ สมมตินะ แล้วก็จะเพิ่มความเงานิดนึงนะครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวมันเงาเยอะไปอาจจะลดมาหน่อยนึงนะ ลดมาหน่อยนึงนะ นิดนึงนะ โอเค ประมาณนี้นะ เอส่วนพื้นนะ พื้นผมอยากจะทำสร้าง Object มาอันหนึ่งนะครับ จากนั้นนะ ผมจะ browse หานะครับ ผมอาจจะใช้ตัว Material ที่ผมมีนะครับ Material ที่ผมมีนะ Material นะครับ โอเค อาจจะเป็นลักษณะเป็น Stone นะ โอเค ประมาณก่อนเนอะ เป็นกำแพงก่ออิฐเหมือนก่ออิฐนี้นะ โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ เอาวางไว้ก่อน คร่าวๆไว้ก่อนเนอะ เดี๋ยวถ้าปรับอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคนะครับ จะตัวนี้ผมอาจจะ มันละเอียดหน่อยหนึ่งนะครับ ทีนี้เราดูการตั้งค่านะครับ อันดับแรกนะเอาผมลองลบอันนี้ไปก่อนนะ ผมจะออกนะ โอเค ผมจะมาที่เอฟเฟกต์นี้นะครับ จากนั้นนะผมก็จะไปที่ Ambient Occlusion นะครับ โอเคนะจากนั้นเข้าไปที่ Global Illumination นะครับ โอเค ใน Ambient นะครับ ทีนี้มันจะมีนี่นะครับ Minimum กับ Maximum นะครับ ทีนี้เราเป็นหน่วยเป็นสเกลใช่ไหม Maximum เนี่ยผมอาจจะลดไปสักอาจจะเหลือ สิบ นะ สิบ เซนนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ที่เหลือก็น่าจะ sample นะ ประมาณนี้ก่อนนะ เอาง่ายๆนะครับ ตัว global นะ ผมก็จะมาที่ primary นะ ที่เราเคยสอนไปค่ะก่อนหน้านี้นานนานแล้วนะครับ เรื่อง primary กับ secondary นะครับ primary ผมจะเป็น irradiance cache นะครับ ส่วน secondary นะ ก็คือไฟแสงที่เกิดขึ้นสะท้อนนะ ผมเป็น irradiance irradiance cache เหมือนกันนะ โอเคนะ เอาคร่าวๆก่อนนะ sample ผมเอาเป็น high นะครับ anti axis นะครับ ผมเป็น base นะครับ นี่นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นตัวนี้นะ โอเคนะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันละเอียดนะ จากนั้นนะ ผมลอง render นะครับ โอเค ลอง render ดูนะ ว่าเป็นไงนะครับ นี่นะครับ โอเค เป็นไงพอได้ไหม นี่นะครับ เห็นบรรยากาศรอบๆนะ เห็นเงาสะท้อนนะ ที่เป็น HDR แสงก็มีการเหลื่อมนะครับ โอเคนะครับ ลองไปดูแบบนี้นะ อย่างนี้นะ ลองดูนี้นะ โอเค อ่ะ นะครับ ทีนี้ลอง render ดูนะ ว่าเป็นไงนะครับ โอเคไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แสงเสริงอะไรก็ได้อยู่เนาะ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงจะพอมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นหัดใช้งานโปรแกรม Cinema โฟร์ดี นะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืม Subscribe นะครับ และสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆของเรานะ ก็ขอให้ทำที่ดีอย่างมีความสุขนะครับ บาย